อ่ะลูกจับน้ำแข็งอ่ะยายให้จับน้ำแข็งดูดิจับน้ำแข็งครั้งแรกวันนั้นกินส้มครั้งแรกวันนี้จับน้ำแข็งครั้งแรก อ่ะจับลูกจับ จับดูดิเป็นไงเอ๊ะ เป็นไงลูก เป็นยังไง จับน้ำแข็งครั้งแรกเป็นไงลูกเย็นนะลูกเหรอ ฮะ จับน้ำแข็งครั้งแรกมันเย็นนะลูกเหรอเย็นไหมลูก เย็นไหม เย็นมือเหรอลูกเหรอ ฮะ วันนั้นกินส้มครั้งแรกวันนี้จับน้ำแข็งครั้งแรก ของทุกอย่างต้องมีครั้งแรกนะลูกนะ ฮะเป็นไงลูกเป็นไงเป็นไงค่อยๆเขี่ยค่อยๆเขี่ยเป็นไงลูก เป็นไงเขี่ยเสร็จแล้วมืออ่ะเอามือดิลองดูดิ จับดู เป็นไงโอ้โอ้โอ้เป็นยังไงลูกมันเป็นยังไงเป็นยังไงลูกเป็นยังไงเย็นเย็นโอ้ยโอ้ยเป็นยังไงลูก อ่ะลูกเป็นยังไงครับจับน้ำแข็งครั้งแรกเป็นไงลูก หืม อ่ะลูกน้ำแข็งครั้งแรกเป็นไง เป็นไงบ้างน้ำแข็งครั้งแรกเอ๊ะน้ำแข็งครั้งแรกน้ำแข็งครั้งแรก เย็นจังเลยเย็นมือจังเลยเอ้ยเขี่ยเขี่ยใช้ใช้ปลายนิ้วเขี่ย อ่ะลูกฮะฮะ ดูสิดูสิ ดูสิจับน้ำแข็งครั้งแรกเป็นไงเป็นไงเป็นไงปลายนิ้วเขี่ยโอ้ยเป็นยังไงลูกเป็นไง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 โอ้ยเอาชี้เขี่ยเขี่ยเป็นไงลูกฮะเป็นยังไงเป็นไง ไงลูกเป็นไงบ้าง ปลายนิ้วเขี่ยเขี่ย เอามือลงเยอะไม่ได้มันเย็นมันเย็นโอ้โอ้โอ้น้ำแข็งครั้งแรกน้ำแข็งครั้งแรกหนูก็นั่งดีๆสิลูกเออน้ำแข็งครั้งแรกเลยน้ำแข็งครั้งแรก เป็นไง เป็นไงบ้าง เย็นไหมลูก เย็นไหมน้ำแข็งครั้งแรกเป็นไงลูก ฮะของทุกอย่างต้องมีครั้งแรก ไงลูก น้ำแข็งเย็นเย็นน้ำแข็งเย็นเย็น เป็นไงลูกมันเย็นไหมลูกเย็นไหม เย็นไหมลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงลูกยังไง มันเป็นยังไงลูกมันเป็นยังไง มันจับแล้วมันเป็นไงลูกมันเป็นยังไงโอ้ยโอ้ยเย็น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 ขนหัวลุกมันเย็น โอ้ยจับน้ำแข็งครั้งแรกเอ้ยขนหัวลุกขนหัวลุกพอแล้วพอแล้วพอแล้วแล้วเย็นยายเย็นใส่กระติกอะ